สวัสดีครับ นักเรียนและผู้ปกครองทั่วประเทศทุกคน วันนี้คุณครูได้รับการร้องขอจากเด็กๆหลายคนว่า ครูผมเช็คคะแนน O-NET ไม่เป็น ถ้าไม่เป็นอย่างนี้มาดูขั้นตอนการเช็คคะแนนผลการสอบ O-NET ปีการศึกษา 2564 กันเลยครับ ก่อนอื่นย้อนไปเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมครับ วันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ เราได้ทำอะไรกัน เราได้ทำการสอบ O-NET ไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้คะแนนสอบทั่วประเทศออกแล้ว 4 วิชาได้แก่วิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทยมี 2 ชุดปรนัยอัตนัย วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ ทำใจให้นิ่ง แล้วไปดูคะแนนของตัวเองกันเลย ทีนี้สิ่งที่ต้องใช้ในการดูคะแนนก็คือ ต้องใช้สิ่งนี้ครับ เรามีทุกคนอยู่แล้ว ที่เห็นอยู่ในภาพนี้คือ บัตรประจำตัวประชาชนของเด็ก เราต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน เพราะเราต้องใช้เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ซึ่งไม่ซ้ำกัน เมื่อมีบัตรประชาชนแล้ว มีอินเทอร์เน็ตแล้ว ทีนี้ไปดูวิธีการเช็คคะแนนกันเลยครับ วิธีการเช็คก็คือ 1. ไปเช็คจากเว็บไซต์ของสทศเลย สทศ ซึ่งวิธีนี้จะต้องเข้ายากนิดนึง เพราะว่ามันคนเข้าเยอะนะครับ แล้วเว็บไซต์ดูยาก ครูแนะนำวิธีที่ 2 เปิด Google ขึ้นมา แล้วเข้าไปเว็บไซต์พิเศษที่ครูทำให้พวกเราพิมพ์แบบนี้เลยครับ พิมพ์เข้าไปในช่องตรงนี้นะครับ ในช่องตรงนี้นะ ช่อง URL นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ผิดนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่นะ พิมพ์เข้าไปตรงช่องตรงนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้นะ ช่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ พิมพ์คำว่า ตามนี้เลยครับ stponline.net/howto/onet64 อีกครั้งนะครับ stponline.net/howto/onet 4 จากนั้นใส่ลงไปแล้วกด Enter ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับปึ๊บ มันจะพามาหน้าเว็บนี้เลย เว็บที่ครูสร้างขึ้นมาเพื่อพวกเราโดยเฉพาะทุกคน เราก็เอามือถือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดใครไม่มีกล้อง หรือมือถือเก่าเราสามารถกด LINK ข้างล่างนี้ได้ กด LINK ข้างล่างนี้ได้ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะพาเราไปที่เว็บไซต์เช็คคะแนนสอบ O-NET ขั้นตอนต่อไปสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ 1. ไปเลือกปีการศึกษา 2. ไปเลือกระดับชั้น 3. ใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน นี่คือทำไมครูถึงต้องให้เราเอาเลขบัตรประจำตัวประชาชนมา เพื่อให้เรารู้เลขตัวเองนั่นเอง เอาลองเลย ปี 64 ชั้นป.6 รอบพิเศษไม่ต้องสำหรับคนไม่สบายหรือว่าคนกรณีพิเศษครับเราปกติรอบปกติ เลขบัตรประชาชนในนี้มีมาแล้วนะ เดี๋ยวครูขอเซ็นเซอร์ออก สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลใช่ไหม จากนั้นตรงนี้ครับ ตรงนี้คือรหัส 5 หลักหรือ OTP One Time Password เมื่อกดแล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดังนั้นใส่ให้ถูกต้อง ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ใส่ให้ถูกต้อง อันนี้ตัวพิมพ์ใหญ่หมด R E L 7 U มันกันพวกบอทนะครับ กดเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้มันเห็นชัดอยู่แล้ว R E L 7 U จากนั้นกดคำว่า สอบถามได้เลยครับ ถ้าเกิดใครกดยกเลิกมันจะออกนะครับ กดหมับเขาให้ ไปแล้วครับ ได้แล้วคะแนนสอบ O-NET มันจะออกมาในรูปของไฟล์ดาวน์โหลด มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะใครอยากหาไฟล์ก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ หรือกด Ctrl บวก J ตัว Ctrl ที่คีย์บอร์ดบวก J ใน Google Chrome มันจะขึ้นหน้านี้แล้วกดโชว์โฟลเดอร์เลยเห็นไหมครับ มันจะมาอยู่ในดาวน์โหลดของเรา ตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้นั่นเอง เราก็ไปเปิดดูเลยว่าคะแนนเราได้เท่าไหร่นะ ทีนี้มาดูกันว่าคะแนน O-NET มันบอกอะไรบ้างครับหนึ่งเลยบอกข้อมูลผู้เข้าสอบ ของปี 64 นี้ ชื่อนามสกุลของเรา อันนี้เปิดเผยได้เป็นเกียรติ เลขที่นั่งสอบเปิดเผยได้นะครับ เลขบัตรประชาชนอันนี้เดี๋ยวครูจะเซ็นเซอร์ซะหน่อย โรงเรียนที่เราเรียนอยู่นะครับ โรงเรียนขนาด กลางครับไม่เล็กกลางใหญ่ใหญ่พิเศษครับ จังหวัดใดจังหวัดกรุงเทพมหานครหรือว่าถูกแล้วครูก็ขออภัยด้วย สังกัดสพฐสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่วนที่ 1 จบไปส่วนที่ 2 คะแนน O-NET มาดูคะแนนกันเลย อันนี้เปิดเผยได้ครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลภาครัฐ 1ภาษาไทยเต็มเท่าไหร่ ภาษาไทยเต็ม100คะแนน เราได้เท่าไหร่ เอาให้ชัดนะเอาให้ชัดเอาให้ชัดแบบโหนกระแสไปเลย61ภาษาไทย เต็ม100ได้56อยู่ใน T-score มาตรฐานที่ 53.7 ช่องที่เราต้องดูคือช่องนี้ครับ คะแนนของเรา เทียบกับอะไรเทียบกับโรงเรียนเทียบกับโรงเรียนขนาดเดียวกันทั่วประเทศก็คือโรงเรียนขนาด กลางทั่วประเทศหรือเทียบระดับจังหวัด ระดับสังกัด ก็คือรัฐบาลเอกชน หรือว่านอกระบบระดับภาคระดับประเทศครูอยากให้เราดู ช่องนี้และช่องนี้แล้วกัน2ช่องก็พอนะครับ สำคัญยังไง เราได้คะแนนจริงเท่าไหร่ช่องนี้คะแนนจริงที่เราได้นะครับนี่คือคะแนนจริงที่เราได้แล้วก็เด็กทั่วประเทศอ่ะเขาได้กันเท่าไหร่แปลว่าอะไรทั่วประเทศได้ 50.38 เราได้56มากกว่าเขาต้อง6คะแนนนิดๆอย่างนี้ถือว่า เก่งทีเดียวถัดมาคณิตศาสตร์ลองฝึกดูเองมั่งคณิตศาสตร์รหัส64คะแนนเต็มร้อยได้59เชียวและทั่วประเทศเท่าไหร่แค่36เองเราได้มากกว่าเด็กทั่วประเทศเกือบครึ่งเลยครับอย่างนี้ครับไม่ต้องน้อยใจนะเฮ้ยเต็มร้อยทำไมผมได้59เองผมเก่งไหมเนี่ยเก่งมากในใจครูเพราะว่าสมัยครูป.6 ยังได้น้อยกว่าเธอเลยถัดมาวิชาวิทยาศาสตร์ เก่งไม่เก่งประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่าไม่ได้วัดที่คะแนน O-NET หรอกครับมีตัววัดอีกต้องหลายอย่างนะครับต่อไป เต็มร้อยได้45เอาไม่ถึงครึ่งแต่เด็กทั่วประเทศก็ไม่ถึงครึ่งเหมือนกันแถมได้แค่30กว่าเองสุดท้ายวิชาภาษาอังกฤษ ได้เท่าไหร่กันเนี่ย65เลย ถือว่ามากสุดใน4วิชาแล้วทั่วประเทศเท่าไหร่39เห็นไหมครับว่าถึงแม้เราจะได้คะแนนแค่ประมาณกลางๆมีต่ำกว่าครึ่ง45มาวิชาหนึ่งวิทยาศาสตร์แต่เราสูงกว่าระดับประเทศทั้งหมดเลยโรงเรียนเราก็เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยถัดมามาดูข้อ3กราฟเปรียบเทียบผลคะแนน O-NET ของนักเรียนเฉลี่ยระดับโรงเรียนจังหวัดสังกัดภาคและประเทศมันก็จะมีสีๆให้บอกอันนี้เราก็ลองไปนั่งดูนะครับเราเรียนเรื่องกราฟแท่งมาแล้วป.6 อันแรกนักเรียนโรงเรียนขนาดจังหวัดสังกัดภาคประเทศมันก็เอาข้อมูลจากข้อ2นี่แหละครับ มาทำเป็นข้อ3ให้ดูง่ายขึ้นก็อยากให้เราดูถ้าเราจะดูตรงนี้เราดูตัวเราเองอันนี้ครับ มันเป็นขีดๆใช่ไหม อันไหนอันนี้ เราดูแท่งแรกครับ แท่งแรกเห็นไหมครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แท่งแรกอย่างเดียวก็พอแล้วครับ ในภาษาไทยเราสูงสุดเลยครับ ในคณิตศาสตร์เราก็สูงกว่าชาวบ้านเห็นไหม ในวิทยาศาสตร์ถึงแม้จะเตี้ยหน่อยแต่ชาวบ้านเขาก็เตี้ยเหมือนกันแล้วก็สูงกว่าครับแล้วก็ภาษาอังกฤษ เราก็สูงกว่ารวมๆเนี่ยเรา1 2 3 4มากกว่าเขาหมดเลยโรงเรียนเรานักเรียนเรา ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยต่อไป ส่วนที่4การคิดร้อยละ30ของผลคะแนนการสอบการศึกษา O-NET อันนี้ เราก็ไปดูคะแนนร้อยละนะครับอันนี้ข้ามไปแล้วกันนะอันนี้ไม่เน้นนะครับไม่เน้นแต่มีความสำคัญนะไปดูเอาข้อ4นะ ข้อ5ก็ดูช่วงคะแนน เน้นช่องนี้แหละครับชัดเจนที่สุดเมื่อกี้ให้ดูกราฟกับช่อง2ครับ จบแล้วครับสำหรับวิธีการเช็คคะแนน O-NET เพิ่งทำใหม่ๆเลยนะเนี่ยออกให้เมื่อวันที่23เองใช่ไหมครับ ถ้าใครชอบ ใครรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์หรือกด Subscribe เวลามีข้อมูลใหม่ๆจะได้เห็นคลิปก่อนใครวันนี้ครูโสขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนได้เข้าม.1 โรงเรียนที่ต้องการทุกคน ไปแล้วจ้า เรียนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับขอบคุณครับ